จี พี เอส Motorsport
มาถึงช่วงมอเตอร์สปอร์ต เป็นการแข่งขันดริฟต์ปิดฉากสนามสุดท้ายประจำปี สองพันสิบสาม ที่สนามโบนันซ่าอินเตอร์เนชั่นแนลสปีดเวย์เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมากับการชิงชัยแชมป์ประจำปี สองพันสิบสาม การแข่งขันสนามนี้เป็นการขับเคี่ยวกันระหว่าง S West Lake และ ดี เจ Day พี ที ที Performa Drift Team ซึ่งจบการแข่งขัน สี่ สนาม เดย์มีคะแนนนำอยู่เพียง แปด คะแนน สนามนี้จึงเป็นสนามตัดสินแชมป์ประจำปี นักดริฟต์ยังคงให้ความสนใจมาร่วมการแข่งขันกันอย่างคับคั่ง ไม่ว่าจะเป็นเจ้าถิ่นโคราช กรุงเทพ ปทุมธานี สงขลา ชลบุรี รวมถึงยะลา ก็ยกพลนักดริฟต์มาสะบัดท้ายกันแน่นสนามโบนันซ่าทีเดียวเชียวล่ะค่ะ เอสจากทีมเวสเลกสะบัดท้ายปั่นควันโชว์ฟอร์มในรอบ qualify ได้อย่างเหนือชั้น ทำคะแนน qualify ไปอันดับหนึ่ง ความเร็วก่อนสะบัดดริฟต์ทะลุ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง การแข่งขันแบ่งออกเป็นสองคลาสเช่นเคย เริ่มด้วยช่วงบ่ายของวันแรก ในรอบ Battle Class B ซึ่งดริฟต์ผ่านเข้ารอบมาทั้งหมด สิบหก คน ทำการจับคู่ Battle ด้วยคะแนน qualify อันดับที่หนึ่งเจอกับอันดับที่สิบหก อันดับที่สองเจอกับอันดับที่สิบห้า เรียงไปตามลำดับ นักดริฟท์ที่ผ่านเข้ารอบสี่คันสุดท้ายในคลาส B ได้แก่ ปอ ที เอ็น พี เคนดัก เบนจามิน เลนโซ เพชร นันคัง และแดง ดีสโตน คู่ชิงอันดับที่สามระหว่างเบนจามิน เลนโซ กับเพชร นันคัง run แรกทั้งคู่ดริฟต์ได้ดีพอกัน มีคะแนนเสมอกัน ทำให้ต้องแข่งใหม่กันอีกรอบ โดยในรอบแข่งใหม่ เบนจามินสามารถดริฟต์ประกบติดเพชรได้แบบเนียนแนบชิด เรียกคะแนนจากกรรมการไปได้ ทำให้รอบแข่งใหม่นี้ เบนจามินเอาชนะเพชรไป รับอันดับที่สาม ในคลาส B ไปครอง เพชรรับอันดับที่สี่ คู่ชิงแชมป์คลาส B ระหว่างแดงดีสโตนกับปอ ที เอ็น พี รอบแรก ปอเป็นฝ่ายนำก่อน และทิ้งระยะดริฟต์ห่างได้ดี ทำให้มีคะแนนนำในรอบแรก รอบที่สอง แดงกลับมาเป็นฝ่ายนำบ้าง และสามารถดริฟต์ทิ้งระยะได้มากกว่ารอบแรก ทำให้คะแนนรอบนี้ดีกว่าปอในรอบแรก เป็นผลให้แดงดีสโตน ครองแชมป์คลาส B สนามสุดท้ายนี้ไปครองได้สำเร็จ คู่หยุดโลกชิงอันดับที่หนึ่ง Class A ระหว่าง หนึ่ง พี วัน Auto Service จากฮันคุกปะทะกับแชมป์ Class B ปี สองพันสิบสอง ออกชินยุเด็กหาดใหญ่ รอบแรก หนึ่ง เป็นฝ่ายนำก่อน ออกเป็นฝ่ายตาม เริ่มสะบัดดริฟต์ผ่านโค้งหลังเขา เดินคันเร่งลงเนินก่อนจะพลิกรถเข้าสู่เอเปกที่สองหน้าเวทีกรรมการ หนึ่ง ยังคงรักษาลายดริฟต์ได้อย่างดีเยี่ยมแต่รถของออกเกิดปัญหาที่ระบบเกียร์และไม่สามารถแข่งขันต่อได้ ทำให้หนึ่งคว้าแชมป์คลาส A สนามนี้ไปครองได้สำเร็จ บทสรุปสำหรับ M Storm Drift Competition สองพันสิบสาม คะแนนสะสมประจำปี ดี เจ Day พี ที ที Performa Drift Team มีคะแนนรวมเป็นอันดับที่หนึ่ง สามารถครองตำแหน่ง Drift God สองพันสิบสาม ได้สำเร็จ นอกเหนือจากเกมการแข่งขันสุดมันในงานยังมีความสนุกจากสตันโชว์ที่เรียกเสียงเชียร์จากผู้ชมได้ไม่น้อย พร้อมกับบรรดาพริตตี้สาวสวยมาแจกของที่ระลึกให้กับผู้ชม เตรียมพบความมันของ M-Storm Drift Competition สองพันสิบสี่ นัดสนาม นัดเปิดฤดูกาลในเดือนพฤษภาคมนี้ที่สนามกีฬาในร่มเมืองพัทยาและอีกสามสนามทั่วประเทศ ซึ่งเราก็จะนำเอาภาพการแข่งขันมาฝากในโอกาสต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ต้องบอกว่าสวัสดีค่ะ มาถึงช่วงท้ายของรายการวันนี้ รับไปเลย Pocket Book Dream Destination กาลครั้งหนึ่งต้องไป สี่สีทั้งเล่ม แนะนำสถานที่เที่ยวที่โดดเด่น สิบ สถานที่ ทั้งภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคตะวันออกและภาคใต้ เพียงห้าสายเท่านั้นหลังจบรายการ ด้วยการพิมพ์ชื่อที่อยู่ที่สามารถส่งไปรษณีย์ไปถึงตัวท่าน แล้วส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า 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 แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง ขอสงวนสิทธิ์เฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้นนะคะ